เดี๋ยวผมลองเริ่มจากการเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนมุมกล้อง โอเคครับ ผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง DOLZAZA GAMER นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปุ่มคีย์ลัดนะครับ คีย์ลัดแบบเปลี่ยนมุมกล้อง แล้วก็ทิ้งของเหมือนในคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งของสักอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเริ่มจากการเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนได้ เหมือนคอมเลยครับ เหมือนคอมเลย ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นแบบต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ เล่นโดยใช้มือถือธรรมดาเลยครับ นี่ครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นมือผมนะครับ ผมได้เล่นในคอมจริงๆนะ ไม่ได้เล่นเลย เปลี่ยนมุมกล้อง โอเค ไปดูการทิ้งของครับ ครับ ทำได้ทุกอย่างครับ ไม่ใช่ Texture Pack นะครับ ไม่ใช่ Texture Pack หรือ mod หรือ add-on อะไรทั้งสิ้นครับ ตัวเกมอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีการปรุงแต่ง ถ้าใครอยากรู้วิธีทำแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป โอเคสำหรับคนที่อยากรู้วิธีการทำแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคครับ มาอยู่ในส่วนของการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องมีแอปแอปหนึ่งก่อนนะครับ ไฟล์ประมาณหนึ่ง เอ็ม บี ครับ ไม่หนักเครื่องแน่นอนครับ ชื่อแอปชื่อว่า Key Mapper นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือใครจะสะหรือใครจะไปโหลดใน Play Store ก็พิมพ์ตามที่ผมบอกเลยนะครับ K E Y วรรคแล้วก็ M A P P E R นะครับ มาพอเราโหลดแอปมาแล้วก็มันจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมปัดขวาไปหรือกดลูกศรด้านล่างนะครับ กดไปเลยครับ เลื่อนไป เลื่อนไปให้สุดก่อนครับ มันจะมาอยู่หน้านี้ครับ ให้ทำการกดอันแรกนะครับ สีแดงก่อนนะครับ เราจะขอปรับเปลี่ยนสีแป๊บนึงครับ ไปครับ ตรงนี้นะครับ ทำการกดไปหนึ่งที ให้เข้ามาในส่วนของตั้งค่าแล้วให้เลื่อนหา ตรงที่มีชื่อว่า Key Mapper นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วทำการเปิดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดย้อนกลับเลยนะครับ ย้อนกลับออกมา มันจะได้เครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ให้ผู้ชม กดอันนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ กดเข้าไป แล้วทำการเปิด Key Member เหมือนกัน Key Mapper ครับ พูดผิด ตรงนี้ครับ เปิดเสร็จ กดย้อนกลับออกไปเลยครับ อนุญาตออกไป ออกไปแล้วก็หน้านี้นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ จะไปเปิดอะไรมันนะครับ จะไปกดเลยครับ ให้ทำการกดรูปบวกด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการ เอ่อ กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Code Action นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นมันจะไปอยู่หน้านี้นะครับ ให้ทำการปัดขวาไปหนึ่งที แล้วก็ปัดไปหนึ่งที มันจะอยู่ตรงคำที่ชื่อว่า Key Code นะครับ ให้ทำการกดตรงแว่นขยายหนึ่งทีนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วพิมพ์ตามผมเลยนะครับ เอฟ ห้า นี่ครับมันจะเจอ เอฟ ห้า หนึ่งตัวนะครับ ทำการกดเข้าไปเลยนะครับ เอฟ ห้า ก็คือปรับมุมมองนะครับ ปรับมุมมอง เอ่อ แล้วทำการกด Record Trigger นะครับ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดสีแดง กดไป มันจะนับถอยหลัง ห้า วิให้เรารีบกดนะครับ ตอนนี้ผมจะเซตเป็นปุ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็รอมันเสร็จ Volume Down นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปุ่มตัวนั้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำการบวกอีกหนึ่งทีนะครับ กดเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วพิมพ์ตามผมนะครับ พิมพ์ตัว Q ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กดตัวแรกเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วทำการกดอัดนะครับ ผมจะเอาตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ และนี่เป็นปุ่มทิ้งของนะครับ กด Record Trigger ไปเลยครับ แล้วกดแล้วก็รอ ห้า วินะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการกดเครื่องหมายถูกด้านบนเลยนะครับ